สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่น้องมา เฮ็ดธนาคารใต้ดิน ธนาคารน้ำใต้ดินเนาะครับเนาะ เพราะว่าเวลาล้างจานน้ำมันก็สิไหลลงไปนี่ลงไปในหลุมนี่แหละครับ อุปกรณ์ในการเฮ็ดก็มี ขวดน้ำครับ ขวดน้ำกรอกน้ำแล้วก็ปิดฝาให้แน่นครับแล้วก็มีเศษหินครับ เศษหินเศษอิฐเศษหยังได้หมดครับ แล้วก็มีหิน เขาเอิ้นหินหยังหินดำผมเอิ้นหินดำผม บ่ฮู้ชื่อเนาะ <laughs> หินดำครับ หินดำไอ้ตัวนี้ก็มาโปะหน้ามันครับ ก็ ที่เอาเข้าไปในหลุมก็จะมี นั่นแหละครับเศษปูน เศษหินแหละครับเศษหินเศษอิฐบล็อกอิหยังก็ได้หมดครับ แล้วก็มีขวดน้ำที่จอกน้ำแล้วนะครับปิดฝาให้แน่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้ครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือท่อ PVC ครับ เพื่อสำหรับระบายน้ำให้น้ำมันไหลให้อากาศมันออกเนาะ พออากาศมันออกปุ๊บน้ำก็สิไหลลงไปเร็วมันก็ซึมลงไป ในใต้ดินได้เร็วเพราะว่า เวลาเราล้างถ้วยล้างจานน้ำมันสิบ่ขังนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเฮ็ดเนาะครับเนาะติดตามกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเอาหินลงไปก่อนนะพี่น้อง หินนี่ครับหินใหญ่ๆนี่นะครับ อันนี้วัสดุบ่แม่นหินหรอกครับพี่น้องเป็นหินนี่ล่ะ มันเป็นไอ้ เตาถ่านเก่าครับ เตาถ่านเก่าสิบ่ใส่แล้ว ประมาณนั้นแหละ เอาไปก่อนเลยครับลงไปก่อนเลย
ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ร่วมทำบุญประจำปีให้กับคณะสงฆ์วัดมหาชัยร่วมทำบุญตักบาตรข้าวเปลือกบูชาพระเทศจตุปัจจัยภัตตาหารแห้ง ขอเรียนเชิญเจริญพร
เอาวัสดุที่หาได้ใน
เจริญพร
ครัวเรือนนะครับ ที่ว่าเศษหยังเศษเหลือๆนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปซื้อ เฮ็ดใหญ่ๆน้อยๆน้อยๆใหญ่ๆครับผสมกันไป
เจริญพรจ้ะ
ให้น้ำมันไหลได้ดีนะพี่น้องประมาณนั้นแหละ
นิมนต์เลยค่ะ
วันนี้เราก็เอา ท่อ PVC ครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ท่อ PVC ไว้ตรงกลางครับพี่น้อง
ร่วมทำบุญ งานประจำปีของวัดมหาชัย ทำบุญตักบาตรข้าวเปลือก
ไอ้ท่อนี้เพื่อที่ระบายน้ำเนาะ
บูชาพระเทศ ปัจจัยภัตตาอาหารแห้ง ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่าน เจริญพร
วันนี้ก็ใส่ขวดลงไปพี่น้อง ขวดน้ำเลยครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อย่างที่ได้ยินประชาสัมพันธ์ในขณะนี้ เป็นเสียงจากวัดละลงกะไซ ขอเรียนเชิญเจริญพรร่วมทำบุญประจำปีของวัดละลงกะไซ ทำบุญตักบาตรข้าวเปลือก บูชากันเทศ ตักบาตรพระสารมหาราช
ใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ย
ขอเรียนเชิญเจริญพร
เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง มันสิเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เอาผ้าแยงครับ ตัดเลยพี่น้อง อันนี้ก็เอาหินเททับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาหินนี่เทไปก่อนจักหน่อย อ้วนลงไปมึงว้าย นี่พี่น้อง วันนี้เราก็ เฮ็ดจั่งซี้เรียบร้อยเราก็เทลงไปเลยอีกรอบนึงครับ เอาดินมาก กบๆข้างๆจะน้อยพี่น้อง ให้มันดูสวยงามนะ ต้องตรงนี้ต้องให้เป็นแอ่งจังหน่อยนะพี่น้อง ต้องให้เป็นแอ่งจังหน่อย เพราะน้ำมันสิ ไหลลงง่ายๆนะพี่น้อง
ด้านหน้าด้านในสดจิตสดใจหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับ จอดไปบ่หอดจอดพอถึงเลือกเอาควักเอา หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาแล้วครับ จอดจับจ่ายขายหอมกระเทียมนะครับ ด้านหน้าด้านในสดจิตสดใจหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับ จอดไปบ่หอดจอดพอถึงเลือกเอาควักเอา หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาแล้วครับ
จักหน่อย จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะให้มันดูสวยงามครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่เบิ่งเนาะ พิสูจน์เบิ่งครับพี่น้อง ว่าได้ผลจริงบ่
เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้อนุโมทนาทานในขณะนี้ ที่เสียงจากพระสงฆ์วัดพระพรหมพระไตร ร่วมทำบุญประจำปีให้ฐานราก
ความจริงอะพี่น้องเขาต้องเฮ็ดใหญ่กว่านี้อีก หลุมกว้างกว่านี้จักหน่อยหลุมแบบประมาณล้อรถยนต์ได้ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ล้อรถยนต์ได้แล้วก็ ลึกกว่านี้ประมาณ ลึกประมาณเมตรหนึ่งอะพี่น้อง อันนี้ผมก็เฮ็ดเพื่อครอบครัวเนาะ
ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยม
แต่ว่าบ่ได้ใช้น้ำหลายนะพี่น้อง ถ้าเรามีน้ำหลายน้ำขังหลายเราก็เฮ็ดใหญ่
เสียงที่
เฮ็ดใหญ่จักหน่อยเฮ็ดใหญ่ประมาณ
ฟังในขณะนี้
ไอ้ล้อรถอะ
คือเสียงจากพระสงฆ์
ความกว้างล้อรถแล้วก็ความลึกก็ประมาณเมตรหนึ่ง
วัดพระพรหมพระไตร ร่วมทำบุญประจำปีให้ฐานราก
สูตรเดียวกันนี่แหละพี่น้องใส่หยังเข้าไปหมดทุกอย่าง เนี่ย
ทำบุญครอบครัว
ผมเติมไปโดนเติมได้นี่นะพี่น้อง
บูชากันเทศ
บ่มีน้ำขังนะพี่น้องเห็นบ่
ขอเรียนเชิญเจริญพรเจ้าค่ะ
<laughs> ได้ผลนะครับได้ผล เวลาเราล้างถ้วยล้างจานล้างหยังนี่ครับน้ำมันก็สิไหลลงไปนี่แหละ น้ำมันสิบ่ขังมันสิบ่มีน้ำเน่าน้ำเสีย
เจริญพรเจ้าค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำใต้ดินเราก็สิบ่ขาด ว่าน้ำที่เราใช้เหลือนี่มันสิซึมลงไปใต้ดิน แล้วก็ดินมันก็สิกรองอีกเทื่อนึงมันสิเป็นน้ำให้เราใช้แบบ ปกติอะ เห็นบ่ผมเปิดตั้งหลายนาทีเลยพี่น้อง
เรียนเชิญเจริญพรเจ้าค่ะ
ยังบ่เต็มอ่ะ แสดงว่าได้ผล 100% นะพี่น้อง เนี่ย ครับ
เจริญพรโยมพ่อ
ครับปกตินี่ก็สิ ปกตินี่แต่แม่นบ่ได้ขุดหลุมขุดหยังนี่ก็สิน้ำนองได้น้ำขังได้นะพี่น้อง เห็นบ่ ได้ผลบ่พี่น้อง ผู้ใด สนใจก็เฮ็ดเด้อครับเด้อ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ออกไปครับ น้ำเริ่มมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าหลุมมันตื้นไปเนาะเพราะว่าที่ผมเฮ็ดตื้นเพราะว่าผมบ่ได้ใส่น้ำหลายนะ แค่ล้างถ้วยล้างชามนิดนิดเดียว โอเคนะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้า พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ เห็นบ่พี่น้อง ว่างหันนี้ผมเปิดน้ำเต็มมาเด้ เห็นบ่แป๊บเดียวยุบไปแล้วหายไปแล้ว <laughs> แสดงว่าได้ผลเนาะครับเนาะเพราะว่า อย่างหนึ่งผมเฮ็ดบ่ตื้นไปครับแล้วก็บ่น้อยไป เพราะว่าผมบ่ได้มีล้อยางบ่มีผมบ่ได้ อย่างหนึ่งผมบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะผมก็เลยบ่เฮ็ดใหญ่นะ สูตรนี้ก็เฮ็ดในฮั้วในสวนได้นะพี่น้องเนาะผู้ใด มีสวนหม้องใดที่น้ำขังๆเฮ็ดได้เลยนี่ขุดใหญ่ๆแหน่จักหน่อยแล้วก็เอาหินเอาทรายใส่เอาหินเอาดินใส่ เอาหินเอาน้ำกรอกใส่ขวดใส่แล้วก็ กินได้เลยครับน้ำบ่ขังครับ สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ